ดีเอาไปซะหมดเลยชิบหาย แต่ไม่ทันไรกับมีตี้ใหม่โผล่มาจากโรงไฟฟ้า จากนั้นกองกำลังของฝั่งเราก็ได้เข้าไปประชันหน้าก่อนที่พลทหารวลิสาจะเอาไปหนึ่งซึ่งมือดีก็ได้น็อกศัตรูตามไป แต่ว่ากูยิงอะไรไอชิบหาย แต่มันก็เป็นแค่แผนหลอกล่อศัตรูให้มือดีจู่โจมจากด้านหลัง ผมคำนวณไว้แล้วและศึกครั้งนี้ก็จบลงไป โดยที่ตี้เราไร้รอยขีดข่วนมั้งแต่ผ่านไปไม่ทันไรแล้วก็หวนคืนสู่การต่อสู้อีกละฉันละเหนื่อย จากนั้นผมกับมือดีรวมถึงมือดีของมือดีก็พากันวิ่งเข้าไปยิงจากด้านหน้า ส่วนพลทหารวลิสาก็ได้ลอบไปยิงจากด้านหลัง จากนั้นเราก็พากันเข้าชาร์จแต่พลทหารวลิสากลับพลาดเพราะถูกศัตรูกราดยิงก่อนที่นายคนนั้นจะโดนฟองนมเก็บงาน และทางผมก็พยายามเอา AK ปิดสกอร์แต่ไอ้วอมึงจะเยอะไปไหนวะน่ะแต่ดูมันเขาจะตั้งไม่มิดผมเลยสามารถเข้าไปยิงเขาในระยะประชิด และเขาก็เสียสิทธิ์ในการมีชีวิตลงไป และผมก็ได้มงกุฎมาครอง เชดกูได้เป็นราชาแล้วว่ะสวย และดูเหมือนหน้าโรงงานจะมีสงครามเกิดขึ้น ซึ่งผมที่มาทีหลังก็ไปตุยสิครับรออะไรล่ะ ถึงกลับเสียท่าและกลับสู่หน้าล็อบบี้อ่ะแต่ฝั่งนั้นนี่ไม่รู้จะยื้อกันไปถึงไหน แต่ไม่ทันไรพลทหารวลิสากับภรรยามือดีก็เอาไปคนละหนึ่งถึงกับหมดตี้กันเลยที